ปัญหาฝนตกแล้วไฟดับทำไมเครื่องปรับอากาศไม่กลับมาทำงานใหม่ วันนี้มีวิธีแก้มาฝาก ก่อนอื่นต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าเครื่องปรับอากาศทุกตัวจะถูกตั้งค่าให้รีสตาร์ทอัตโนมัติเมื่อไฟฟ้าขัดข้อง เมื่อไฟฟ้ากลับมาทำงานได้ปกติ เครื่องก็จะกลับมาเปิดใหม่ได้เองครับ แต่หากใครเผลอไปกดปุ่มปิดเองทำให้เวลาไฟดับจะต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเองใหม่อีกครั้ง สามารถตั้งค่าง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ เพียงกดสวิตช์ชั่วคราวบนตัวเครื่องค้างไว้ สาม วินาที เพื่อตั้งค่าการทำงานจะมีเสียงปี๊บดัง สาม ครั้ง พร้อมไฟ Operation กระพริบ ห้า ครั้ง แค่นี้การตั้งค่าก็เสร็จเรียบร้อย หรือถ้าหากต้องการยกเลิกก็เพียงแค่กดสวิตช์ชั่วคราวบนตัวเครื่องค้างไว้ สาม วินาที เพื่อยกเลิกการทำงาน จะมีเสียงปี๊บดัง สาม ครั้ง แต่ครั้งนี้ไฟ Operation จะไม่กระพริบนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถ save ตัวคุณและแอร์ในช่วงไฟดับได้แล้วครับ